สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A กันอีกแล้วนะครับท่าน วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ รถ MITSUBISHI TRITON นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น สองจุดห้า GLS นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สีดำ คันนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานำเสนอให้เลยนะครับ ราคาเบาๆเลยนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ ปีสิบเอ็ดนะครับ คันนี้นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เรานะครับ อ่านำเสนอให้ในช่อง YouTube เลยนะครับ คันนี้ ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับ ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับ สวยงามมากเลย นี่สีเงาวับเลยนะครับผมคันนี้ นี่ครับ ได้แม็กนะครับตัวนี้ สวยเลย เรามาไล่ดูกันเลยนะครับผมสีนะครับ ด้านข้างเงามากนะครับ นี่เลยครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ MITSUBISHI TRITON นะครับ สองจุดห้า GLS นะครับผม Triton Plus นะครับ ตัวสูงคันนี้มี สองพันสิบเอ็ด นะครับ สีสีดำสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ด้านในนะครับ ก็จะดูกว้างขวางนะครับ ในสไตล์สี่ประตูอยู่แล้วนะครับผม นี่ ครับผมร่องรอยการถลอกแทบไม่มีเลยนะครับคันนี้ สวยเลี่ยมเลยนะครับคันนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันครับผม ออปชั่นน่าใช้แค่ไหน เนี่ยครับ คอนโซลด้านข้างนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับผม การใช้งานที่ดูไม่หนักหนาสาหัสเลยนะครับสำหรับรถปีสิบเอ็ดนะครับคันนี้ สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ครับคันนี้นะครับ Mitsubishi นะครับ Triton นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ตัว GLS สิงคโปร์นะครับผม GLS ปี สองพันสิบเอ็ด สีดำสี่ประตูนะครับ ตัวสูงนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจทักมาคุยกันได้เลยนะครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับผมเบอร์โทรเราทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ คุยกับเซลโยได้เลยนะครับ